เชยองซอกหรือโค้ชเชยกมือขอโทษสังคมกับสิ่งที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ที่ลงโทษน้องก้อยนักกีฬาเทควันโดในสนามแข่งขันทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมออนไลน์ถึงความไม่เหมาะสมของการกระทำดังกล่าวและต่อมาได้มีกระแสในทางกลับกันถึงพฤติกรรมขาดวินัยของตัวน้องก้อยเองทำให้ได้รับบทลงโทษนั้นเป็นประเด็นถกเถียงไปต่างๆนานา ล่าสุดโค้ชเชได้ออกมาเปิดใจกับสังคมถึงสิ่งต่างๆโดยจะขอทำหน้าที่โค้ชให้กับประเทศไทยเป็นที่สุดท้ายของการประกอบอาชีพและเมืองไทยคือบ้านหลังที่สองของผม
เป็นลูกสาวลูกชายเป็นนักกีฬาของผมก็ผมไม่อยากกลับ แต่อีกครั้งหนึ่งครับ ก็ จริงๆก็ มั่นใจว่าผมเป็นโค้ชสุดท้ายที่เมืองไทยครับครับ
การสร้างทีมเทควันโดเพื่อให้ไปถึงจุดหมายในความสำเร็จวินัยถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักกีฬาเพราะเทควันโดเป็นกีฬาต่อสู้ที่อันตรายโค้ชจึงต้องควบคุมดูแลนักกีฬาให้มีทักษะและอยู่ในกฎระเบียบให้ได้มากที่สุด เพราะหากเกิดอุบัติเหตุขึ้นความเสียหายย่อมเกิดขึ้นทั้งชีวิตและจิตใจของนักกีฬาคำสั่งสอนคำแนะนำและบทลงโทษจากผู้ฝึกสอนหรือโค้ชนั้นเป็นเสมือนภูมิคุ้มกันที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับนักกีฬาในยามที่อยู่บนสังเวียนของการแข่งขันผู้ฝึกสอนนักกีฬาทีมชาติคนหนึ่งเล่าว่าการลงโทษนั้นมีเพื่อเป็นบทเรียนให้นักกีฬาตั้งใจในการฝึกซ้อมและการแข่งเพราะไม่อยากให้นักกีฬาเกิดอุบัติเหตุจากการแข่งขัน
เนื่องจากบางครั้งนักกีฬาอาจจะเหนื่อยล้าจากการฝึกซ้อมเพราะว่า ซ้อมหนักบางครั้งความตั้งใจสมาธิในการฝึกซ้อมก็จะน้อยลงก็เลยบางครั้งก็ต้องทำโทษกันบ้างเพื่อที่ให้เขากระตุ้นตัวเองให้ ฮึดขึ้นมาที่จะ ทำให้เต็มที่มากมากกว่าเดิมครับ
ในมุมมองของนักกีฬาต่างเข้าใจถึงความจำเป็นของการถูกลงโทษโดยให้เหตุผลว่าโค้ชลงโทษเพราะต้องการฝึกฝนความรับผิดชอบและวินัยในระบบทีมของกีฬาเทควันโด
เวลาซ้อมถ้าซ้อมไม่ดีก็มีเตรียมวิดพื้นอะไรพวกนี้ครับผมทำให้เตะเยอะๆอย่างเงี้ยครับก็ไม่นะครับผมก็รู้สึกว่าถ้าเราทำไม่ดีจริงๆก็สมควรโดนทำโทษครับ
สำหรับหนูไม่รู้สึกนะเพราะว่า ยิ่งโค้ชกดดันเรายิ่งโค้ชแบบซ้อมหนักเท่าไหร่เขา ก็คิดว่าแบบเขาอยากให้เราแบบ เก่งขึ้นแบบว่ามีความอดทนแล้วก็แบบจะได้ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย
บทลงโทษที่ได้รับจากผู้ฝึกสอนนั้นเป็นบทเรียนในการฝึกซ้อมนักกีฬาเทควันโดเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนไปสู่สนามแข่งขันแต่สิ่งหนึ่งที่ทั้งผู้ฝึกสอนและนักกีฬาควรมีคือระเบียบวินัยและความพร้อมที่จะเอาชนะคู่แข่งเป็นบทพิสูจน์ถึงความสำเร็จที่ผ่านมากับเยาวภาบุรพลชัยเหรียญทองแดงโอลิมปิก 2004 และบุตรีเผือดผ่องเหรียญเงินโอลิมปิก 2008 ที่ประสบความสำเร็จภายใต้ระเบียบวินัยของการฝึกซ้อมวทัญญูในจิตถ่ายภาพ ปณทัศน์ กิติพงษ์ยิ่งยง ทีมข่าวไทยทีวี รายงาน